อ๋อใช่25ค่ะ
ค่ะ
ก
ส่วนตัวเรากลัวไหมคะเพราะว่าหลายๆคนเป็นจเพสแล้วบางทีก็แบบมีอุบัติเหตุมีนู่นมีนี่ส่วนตัวเรา
็ อ๋อของแพทไม่ได้คิดมากเท่าไหร่อะค่ะก็คือทุกวันนี้พยายามทำตัวให้แบบว่าปลอดภัยอยู่แล้วในทุกๆวันแล้วก็หลักๆคือของแพทก็แบบมีทำบุญอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าคง
ค่ะ
ไม่น่ามีอะไรมั้งคะ
เราได้ไปดูหมงดูหมอบ้างไหม
อืมไม่ได้ดูเลยค่ะ
มีหมอดูทักไหมคะ
ไม่มีด้วยค่ะ
ทางพี่แดนเป็นห่วงไหมคะเรื่องเบญจเพส
ก็ทุกคนก็ไม่นะคะเขาก็เหมือนแบบอาจจะคอยดูอยู่ห่างๆมากกว่าอะไรเงี้ยไม่ได้แบบมากดดันว่าเฮ้ยเบญจเพสนะเหมือนแบบใส่มาให้เรารู้สึกอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่
ตัวเรามีเกิดอุบัติเหตุ accident อะไรแบบเล็กๆน้อยๆมีบ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังนะคะยังไม่มีอะไรอะค่ะ
ยัง
หลักๆก็ทำบุญสวดมนต์อะไรเงี้ยค่ะก็คงไม่มีอะไรหรอกอืม
แพทตี้จ๋าล่าสุด
จ้ะ
ตัวเอง ไลฟ์สดกระแสตอบรับเป็นไงบ้างครั้งแรก
อ๋อ
ครั้งแรก
ด้วย
ครั้งแรกค่ะก็ไม่มีอะไรมากค่ะคือตอนแรกที่ตอนแรกไม่เคยคิดจะทำด้วยแต่ว่าที่ทำไปคือเหมือนมีแฟนคลับหลายๆคนนะคะส่งเข้ามาแล้วบอกว่าเออเนี่ยอยากเห็นแพทไลฟ์บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็หลายหลายคนมากก็เลยแบบเอาว่า <laughs> ลองดูละกันอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นตื่นเต้นก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ขอบคุณนะคะคือทุกคนเหมือนให้การตอบรับที่ดีมากอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากจริง
หลายๆคนชมว่าน่ารักน่าใสมากเลยหน้าเด็ก
ๆโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตัวเราได้เห็นคอมเมนต์ไหมคะเวลาเขาพิมพ์คอมเมนต์กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ เห็นเห็นค่ะบางคอมเมนต์ก็แบบฮาฮาตลกก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกคือขอบคุณมากด้วยแล้วก็ในนั้นคืออีกอย่างหนึ่งที่เราอยากบอกคือเหมือนตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยจัดแบบ meeting อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แบบอยากทำแล้วก็ขอบคุณกลับไปให้กับทุกๆคนที่แบบส่งความรักมาให้เราอะไรอย่างเงี้ย
กระแสดีอย่างนี้แล้วจะมีไลฟ์ต่อไปไหมคะ
ก็จะพยายาม
พี่แดนเห็นหรือยังคะ
<laughs> จะพยายาม เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
ว่ายังไงบ้าง
พี่แอนเขาบอกเออแต่เขาก็ดูออกว่าแบบว่าตื่นเต้นใช่ไหมเขินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ตื่นเต้นจริงอะไรเงี้ยอืม
มีหลายคอมเมนต์บอกว่าอิจฉาพี่แดนจังเลยมีแฟนหน้าเด็ก
อุ้ย <laughs> ค่ะ
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีดีค่ะดีค่ะก็หนูหน้าเด็กใช่ไหมดีค่ะขอบคุณค่ะ
มีเคล็ดลับอะไรบ้างคะที่ดูแลให้หน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายคนเนี่ย
อ่าเคล็ดลับเหรอคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะอาจจะแบบปกติจะยิ้มง่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะอืม
เราเขินด้วยหรือเปล่าตอนนี้แบบว่าเขาชมมาอะไรอย่างเงี้ยเขินไหม
ไม่ไม่ไม่เขาก็ไม่ได้ชมเลยค่ะเขาบอกเออดูแล้วนะอะไรเงี้ยได้ดูอะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อมันโอเคใช่ไหมอะไรเงี้ยก็โอเคโอเคโอเค
เป็นเพราะเรามีความรักด้วยหรือเปล่าคะเลยทำให้หน้าเด็ก
อุ้ย <laughs> อุ้ยแล้วคะเกี่ยวเหรอคะ อย่างนี้พี่ๆก็ต้องมีความรักได้วยฮะ
เออ
หนูก็เขินแหละ <laughs> ค่ะ
โอเคค่ะล่าสุดที่พี่แดนเขาให้สัมภาษณ์ออกมาค่ะว่าเอ้ยเขาถามว่าเมื่อไหร่จะขอน้องแพทตี้แต่งงานคุยเรื่องถึงแต่งงานพี่แดนเขาบอกว่าให้รอก่อนเรารอไหวไหม
อืม
อ๋อได้ได้ ชิลอยู่แล้วค่ะคือตอนนี้ก็ทำงานแล้วก็อย่างที่บอกคือเพิ่ง25เองอะไรเงี้ยยังแบบยังเด็กอยู่เลยสำหรับหนูนะ
ได้มีการคุยกัน ไหมคะกับพี่แดน
ยังนะคะยังค่ะ
ส่วนตัวแล้วแบบพี่แดนเขาก็เกริ่นๆว่าแบบพร้อมอายุเท่าไหร่อะไรยังไง
อ๋อยังค่ะยังอย่างที่บอกคือเหมือนแบบเราเองเราก็25อยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วที่บ้านแม่มีลูกสี่คนแล้วหนูเป็นคนเล็กแต่คนโตยังไม่แต่งเลย <laughs> ที่บ้านก็เลยแบบไม่ได้รีบไม่ได้อะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้ซีเรียส
ส่วนตัวเรามองไว้ที่อายุเท่าไหร่
โอ้ยไม่เคยตั้งเป้าไว้เลยตั้งแต่เด็ก
ได้ตั้งเป้าให้ตัวเองไหมคะว่าประมาณ30อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเลยอ่ะไม่เคยเพราะเด็กๆจะแบบเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องความรักอะไรเงี้ยค่ะค่อนข้างจะแบบชิลอะไรเงี้ยมีก็มีไม่มีก็ไม่มีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้คิดไว้ไม่ได้คาดหวังไว้ว่าจะต้องเท่าไหร่
แต่พี่แดนก็อายุก็
อันนั้นก็เรื่องของเขาไงเขาเยอะไม่เป็นไร
อายุเออ เออเราก็ไม่ซีเรียสเนาะ
<laughs> เราไม่ซีเรียสเราเด็กอยู่
ค่ะแล้วเขามีแบบเปรยๆบ้างไหมคะแบบอยากมีลูกอยากมีน้องอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เราเด็กอยู่ ยังนะคะยัง
เพราะหลายคนเขาก็แบบมีกันเยอะแยะแล้ว
รุ่นพี่แดนอย่างพี่บีมอะไรอย่างงี้ก็แต่งงานกันไปหมดแล้ว
อ๋อ ที่อ๋อค่ะค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันประเด็นนี้ว่าแบบอยากมีไหมเพราะเขายังไม่เคยพูดเหมือนกันนะคะใช่
แพทตี้ค่ะไปญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างกับพี่แดน
ดีนะคะก็ถือเป็นการพักผ่อนสำหรับของแพทนะคะแต่พี่แดนเขาก็ไปทำงานก็คืออยู่ที่นู่นก็ จะแบบว่าเขาก็จะหมกตัวแต่อยู่ร้านกาแฟเราก็เดินช้อปปิ้ง <laughs> ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นมีแคปชั่นหวานๆด้วยที่บอกว่าถ้าคนนี้ไม่มีแฟนนี่จีบแล้วนะ
ก็ดี
ส่วนตัวแล้วยังไงบ้าง
โอ้ยเขาก็แซวบ้างอะไรอย่างงี้ก็เขินๆนิดหน่อยบอกว่าลงนี้เลยเหรออะไรเงี้ยอืม
ปกติพี่แดนเป็นคนหวานอย่างนี้ไหม
ก็ไม่นะคะส่วนใหญ่เขาแบบเฮฮามากกว่าตลกตลกเป็นคนตลก
เออ อย่างไปเที่ยวญี่ปุ่นมีซื้อของฟงของฝากแลกแทนไปไหมคะ
No <laughs> ไม่มีเลยค่ะ
เออ เออ
ก็จะแบบอย่างที่บอกคือเขาเหมือนเขาไปทำงานเขาก็แบบอยู่ร้านกาแฟคิดงานตลอดแต่เราก็คือเราถือว่าเราพักผ่อนเพราะว่าช่วงนี้ถ่ายละครอะไรเงี้ยค่ะมีเวลาว่างพอดีก็ ว่างก็คือก็ต่างคนต่างเราก็ไปช้อปปิ้งของเราเดินชิลๆตามสาผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอยากจะไปแบบว่าพักผ่อนกันด้วยกันสองคนไม่มีติด
ไม่มีงาน
ใช่
อ่า
มีแผน
อันนั้นต้องดูปลายปีอะค่ะว่าปีใหม่ทำงานหรือเปล่าถ้าไม่มีก็อาจจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะได้พักผ่อนของจริงใช
ไปที่ไหนมีการคุยกันหรือยังคะ
่ ยังเลยค่ะคือพอดีตอนเนี้ยมีงานเข้ามาส่วนของแพทนะคะมีงานเข้ามาปีใหม่แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าสุดท้ายรับไม่รับยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวแล้วอยากไปที่ไหนเป็นพิเศษไหม ได้แบบไปอ้อนๆขอพี่แดนหรือยัง
เป็นพิเศษเหรอ ก็ไม่มีนะคะปีนี้เหมือนตัวเองเที่ยวเยอะเหมือนกัน <laughs> ก็ได้หมดค่ะอาจจะไปโซนยุโรปอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไปนะถ้าอยากไป